วันนี้กับผมนายผดุงศักดิ์ หาญปรีชาสวัสดิ์พร้อมด้วยท่านนายแพทย์ปรีดาวรหารท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดทำหน้าที่ในการเป็นผู้แถลงข่าว
รายใหม่ 9 รายนะครับ แล้วก็ มียืนยันจากส่วนของกรุงเทพมหานคร แล้วก็เดินทางเข้ามารักษาที่จังหวัดเลยอีก 2 ราย รวมเราวันนี้มีผู้ป่วยทั้งสิ้น 11 รายนะครับการ ตรวจที่กรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็เดินทางกลับมาบ้านเกิดนะครับ เพื่อรักษาพยาบาล แบ่งเป็นอำเภอด่านซ้าย 6 รายนะครับอำเภอภูกระดึง 2 ราย แล้วก็อำเภอภูหลวง 1 รายนะครับ ส่วนอีก 2 รายที่ นับเป็นผู้ป่วยในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วแต่ขอกลับมา รักษาที่เราก็มีที่อำเภอนาด้วง 1 ราย แล้วก็อำเภอวังสะพุง 1 รายนะครับ อย่างอื่นนะครับ ขณะนี้เรามีผู้ป่วยที่ต้อง นอนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล 49 รายนะครับ มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่ที่ต้องติดตามอยู่ 385 ราย นะครับ มีผู้ป่วยที่หายกลับบ้านวันนี้ 4 รายนะครับ ท่านก็จะเห็นว่าจำนวนผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่ เข้ามาเนี่ยก็จะมากกว่าจำนวนผู้ป่วยที่หายกลับบ้านนะครับ ก็ทำให้มี ความหนาแน่นของการใช้เตียงเพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด -19 นี้ในจังหวัดเลยมากขึ้นนะครับ ราย1ใน 9 รายของวันนี้นะครับ ก็คือรายที่ 142 ของ จังหวัดเลยเป็นผู้ป่วยหญิงไทยอายุ 49 ปี ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับทำงานก่อสร้างนะครับมาพร้อมกับ ผู้ป่วยรายที่ 143 144 นะครับ รอบนี้มา 3 รายนะครับ เข้ามาที่อำเภอด่านซ้าย นะครับผมมีลำเนาก็อยู่ที่บ้านห้วยไผ่ตำบลอีปุ่ม นะครับ ตรวจพบเชื้อที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนนะครับ มีอาการปวดศีรษะไอเจ็บคอปวดกล้ามเนื้อจมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรสนะครับ ก็เป็นอาการมาตรฐานของโควิด -19 ปัจจุบันก็ รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลด่านซ้ายนะครับ รายนี้ก็ไม่มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ เดินทางมาถึงก็เข้าสู่กระบวนการ รักษาพยาบาลในห้องแยกนะครับ รายที่ 145 นะครับ อาชีพเป็นพี่เลี้ยงเด็กที่ อยู่ที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ อายุ 40 ปี รายนี้ตรวจที่กรุงเทพมหานครที่ 26 นะครับ ตรวจพบเชื้อแล้วก็ทราบผล 27 แล้วก็เดินทางกลับมาเลยนะครับ เข้าพื้นที่เราด้วยอาการไข้ไอเสมหะเจ็บคอจมูกไม่ได้กลิ่น ปัจจุบันก็รักษาพยาบาลที่ โรงพยาบาล ภูกระดึงครับ รายที่ โทษนะครับ รายที่ 146 นะครับ ผู้ป่วยหญิงไทยอายุ 32 ปี นะครับ อยู่ที่ภูกระดึงนะครับ ตรวจพบเชื้อที่จังหวัดนครปฐมนะครับ 28 มิถุนายน ตรวจพบเชื้อเสร็จก็เดินทางกลับนะครับ มีอาการหายใจลำบาก เริ่มป่วย มีอาการ 29 มิถุนายน นะครับ ก็ปัจจุบันก็นอนรักษาที่โรงพยาบาลภูกระดึง มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอยู่ 3 รายนะครับ รายที่ 147 ครับ เป็นผู้ป่วยเพศชายนะครับ สัญชาติกัมพูชา อายุ 38 ปี อาชีพรับเหมาก่อสร้างที่กรุงเทพมหานคร ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอภูหลวงนะครับ รายที่ 148 นะครับ เป็นผู้ป่วยชายไทย อายุ 48 ปี ขับรถบริษัทซิสโก้นะครับ เป็นสามีของผู้ป่วยรายที่ 144 นะครับ อยู่ที่อำเภอด่านซ้าย นะฮะ ตรวจพบ รายที่ 149 นะครับ เป็นหญิงไทย 29 ปี ทำหน้าที่เป็นธุรการในแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับ เขตภาษีเจริญ นะครับ ภูมิลำเนาเดิมก็อยู่ที่ด่านซ้ายจังหวัดเลย นะครับ รายสุดท้ายนะครับ ก็เป็นสามีของรายที่ 149 นะครับ ก็คือเป็นชายไทยอายุ 30 ปี อาชีพวิศวกรก่อสร้างนะฮะ อยู่ที่เขตภาษีเจริญนะครับ ภูมิลำเนาภรรยาก็คืออยู่ที่ด่านซ้ายก็มาพร้อมภรรยา นะครับ ตรวจที่กรุงเทพพบเชื้อวันที่ 28 มิถุนายน อีก 2 รายที่ผมนำเรียนว่า ตรวจยืนยันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ บันทึกเป็นจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ที่เขตที่อื่นแล้วก็เข้ามาในพื้นที่เรา เราก็ดูแลต่อ เราก็ไม่ได้นับเป็นผู้ป่วยของจังหวัดเลยนะครับ ก็คือรายแรกมาจากอำเภอ ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอนาด้วงนะครับ เป็นหญิงไทย 28 ปี เป็นคนงานก่อสร้างเช่นกันนะครับ ที่รับมารักษาต่อก็ มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอวังสะพุงนะครับ อายุ 50 ปี เพศหญิง อาชีพรับจ้างนะครับ เป็นคนงานก่อสร้างบริษัทอิตาเลียนไทยหลักสี่ กรุงเทพมหานครนะครับ มีประวัติเคยรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎมาก่อนนะครับ 14 พฤษภาถึง 10 มิถุนายน 64 9 รายนำเข้ามา 2 ราย มารักษาต่อที่เรานะครับ ครับ ถ้าดูแผนภูมิก็เป็นช่วงที่มีจำนวนผู้ป่วย เพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ ในสัปดาห์นี้ก็น่าจะ 30 รายเต็มพิกัดที่เราคาดการไว้นะครับ ว่าถ้า เมื่อไหร่มีจำนวนผู้ป่วยสะสมเกิน 30 คนต่อสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่มีการระบาดนะครับมัน ก็พยายามทุกทางที่จะหยุดยั้งยับยั้งการระบาดนี้ให้ได้นะครับ